สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ และอยากให้ทุกคนช่วยตัดสินแล้วก็คิดตามผมไปนะครับ ว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมีอยู่ว่าตามหลักสูตรของคณะผมเนี่ยจะต้องให้มีการเรียนวิชาภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งวิชาภาษาอังกฤษเหล่านี้เนี่ยจะถูกจัดสอนโดยสถาบันภาษาครับ พอมาถึงปีสี่เทอมสองเนี่ยก็จะมีการเรียนวิชาภาษาอังกฤษวิชาหนึ่งครับ ผมขอเรียกง่ายๆว่า วิชาเขียนรายงานเป็นภาษาอังกฤษครับ ปกติการสอบปลายภาคของวิชานี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ยากมากครับ เป็นการสอบ grammar ธรรมดา เติมคำเขียนประโยค ตามหลักการการเขียนรายงานที่เรียนมานะครับ แต่พอมันเปลี่ยนระบบเป็น study from home เนี่ย ความยากของข้อสอบเนี่ยก็เปลี่ยนไปครับ โดยอาจารย์หัวหน้าวิชานะครับ ได้มีการแจ้งนิสิตใน sec ตัวเองนะครับ ว่าข้อสอบเนี่ยจะมีความยากที่มากกว่าเดิม ให้เตรียมตัวให้ดี นิสิต sec อื่นไม่รู้นะครับ sec ผมไม่รู้ หนึ่งวันก่อนสอบเนี่ยยังคิดว่าข้อสอบยังเป็นแนวเดิมอยู่เลย รวมถึงอาจารย์ sec ผมเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยนะครับ เรื่องมันก็เกิด หนึ่ง วันก่อนสอบเนี่ยแหละครับ ตอนที่อาจารย์ sec ผมเนี่ยไลน์มาบอกในกลุ่มว่าจะมีการประกาศจากอาจารย์หัวหน้าวิชาตอน สิบโมงวันสอบมาครับ เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนสอบ พอถึง สิบโมงก่อนสอบเนี่ยพอประกาศออกมาปุ๊บ เปิดประกาศออกมาเนี่ย โดยประกาศนะครับเป็นคำสั่งให้นิสิตทุกคนที่จะเข้าสอบเนี่ยไปเตรียมหารายงานการทดลองเพื่อมาใช้ในการสอบนะครับ โดยรายงานนั้นเนี่ยจะต้องเป็นรายงานที่ทำเองด้วยนะครับ พอประกาศออกมาแบบนี้ ทุกคนก็เกิดอาการตื่นตระหนกสิครับ จะไปหารายงานจากไหน จะเตรียมทันได้ไง แล้วแต่ละคนเนี่ยก็เคยทำรายงานมาไม่เท่ากัน บางคนทำเยอะ บางคนทำน้อย บางคนทำเป็นภาษาไทย บางคนทำเป็นภาษาอังกฤษ บางคนเขียน format ถูกตามที่เรียนมาเลย บางคนก็ไม่ได้เขียนตรงตาม format ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตรงนะครับ เพราะว่าแต่ละภาคเนี่ยก็จะกำหนด format ของรายงานไม่เหมือนกัน และไอตอนประกาศเนี่ยมันเป็นเวลา สิบโมง ก็คือ สาม ชั่วโมงก่อนสอบ เพื่อนผมบางคนเนี่ยทำข้อสอบวิชาอื่นอยู่เลยอะ่ะ พอกว่าจะทำข้อสอบวิชาอื่นเสร็จก็ สิบเอ็ดโมงเที่ยงแล้ว แล้วจะต้องมาเตรียมตัวสอบอีกวิชาหนึ่งพร้อมกับต้องเตรียมรายงานไปด้วยอย่างนี้นะเหรอ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ก็ยังเกิดคำถามขึ้นมาอีกมากเลยว่า การให้ไปหารายงานด้วยตัวเองเนี่ยมาทำข้อสอบเนี่ย แล้วคุณจะออกข้อสอบยังไง จะถามคำถามแบบไหน หรือมันจะเป็นการให้เขียนรายงานใหม่ทั้งหมด ภายในเวลา สอง ชั่วโมงด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นเหรอ โอเคครับ ถึงแม้สุดท้ายแล้ว ตัวข้อสอบเนี่ยจะออกมาให้เขียนรายงานแค่บางส่วนของทั้งหมดที่เรียนมาในเนื้อหานะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างเหมาะสมกับเวลา สอง ชั่วโมงนะครับ เรียกว่าอาจจะเหลือๆเลยแหละ แต่ประเด็นเนี่ยมันก็คือ การให้ทุกคนไปหารายงานมาทำข้อสอบเองเนี่ยมันคือการผลักภาระให้นิสิตหรือเปล่าครับ แน่นอนครับ อย่างที่ผมพูดไปตอนแรก แต่ละคนเนี่ยทำเคยทำรายงานมาไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ส่วนตัวผมเนี่ยโชคดีที่เคยทำรายงานที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มี format ที่ค่อนข้างตรงกับที่เรียนในวิชา มันก็เลยเป็นเรื่องง่ายครับ แต่ว่าเพื่อนคนอื่นล่ะครับ บางคนก็ไม่เคยทำรายงานแบบเดียวกับผมนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยจุดๆนี้ผมคิดว่าความได้เปรียบเสียเปรียบในการทำข้อสอบเนี่ยมันไม่เท่ากันแน่นอนครับ อีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับ ก็คือการเพิ่มความยากของข้อสอบ โดยอ้างระบบ Study from Home การสอบที่บ้านเนี่ยคนสอบเนี่ยมันก็เสียเปรียบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะโฟกัสได้ เราไม่คุ้นกับที่ครับ เราไม่เคยสอบที่บ้านปกติเราสอบกันแต่ในห้องเรียน เพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ยมันมันไม่เท่ากับการสอบที่มหาลัยแน่นอนครับ ผมเลยคิดว่าการเพิ่มความยากของข้อสอบเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกของปัญหาที่ดีเลยครับ คือถ้าจะให้ข้อสอบมันยากเนี่ยก็คือควรจะให้แบบว่าไปทำเลยแบบว่าให้เวลาหลายวันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ให้แบบหาข้อมูลได้เต็มที่เปิดหนังสือได้ แต่ก็คือยากนิดนึง แต่ก็ใช้เวลาเยอะ ผมว่ามันก็แฟร์ๆหรือถ้าจะจัดสอบแบบปกติมีการจับเวลา มีการเปิดกล้องตรวจการทุจริต ก็ควรจะออกให้มันง่ายลงนะครับ นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงประเด็นที่ว่าการส่งข้อสอบมันเป็นการส่งผ่าน Google Drive ครับ ซึ่งพอผมอัปโหลดข้อสอบของผมไปใน Google Drive เนี่ย ใครจะมาทำอะไรกับข้อสอบผมก็ได้อย่างนี้เหรอ เพื่อนผมจะเข้าไปลอกก็ได้ หรือบางคนอาจจะเคยหมั่นไส้ผมก็เข้าไปลบข้อสอบบางส่วนของผมออกงี้ มันก็ทำได้ไม่ใช่เหรอครับ แล้วเกิดถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา แล้วมันจะตรวจสอบยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่ายิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งทำให้เห็นว่าระบบการ study from home เนี่ยมันโคตรจะไม่ work เลยครับ อย่างน้อยก็ไม่ใช่สำหรับประเทศเราครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แต่ว่าผมขออย่างหนึ่งคือขอคอมเมนต์ด้วยความสุภาพและอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผม